เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับเลขบนของเฮานะครับผมเฮากระสรุปนะครับฟันธงให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือไปที่ตัวนี้นะครับเนาะหนึ่งหกชุดเดียวนะครับสำหรับในชุดนี้สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเลขในชุดนี้นะครับก็คือเลขที่เฮาได้นำเสนอเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเป็นหลักหน่วยสามตัวสองสูตรนะครับหลักหน่วยนะครับหลักสิบของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะนี่หลักสิบนะครับ นะครับ <clears throat> แล้วก็หลักสิบอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นหลักสิบตัวเดียวไปเบิ่งหลักสิบตัวเดียวจักหน่อยสักก่อนนะครับอันนี้เป็นหลักสิบตัวเดียวนะครับ หลักสิบบนตัวเดียวนะครับ การประมวลผลนะครับแสนสองครั้งสามเอ่อหมื่นสามครั้งแล้วก็สิบบนหน่วยล่างบวกเก้าได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นเลขศูนย์เลขศูนย์มานะครับเนาะเลขได้เลขห้าเลขห้ามาได้เลขเก้าเลขเก้ามานะครับได้เลขสี่เลขสี่มาได้เลขสี่แต่ว่าในงวดล่าสุดนี่ได้เลขสี่เลขสี่ไปที่หลักหน่วยฉลับไปนิดหนึ่งนะครับเนาะนะครับหลักสิบตัวเดียวสำหรับในงวดนี้ได้เลขสาม นะครับได้เลขสามฉลับนิดนึงนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้ได้เลขสามนะครับถ้าได้เลขสามตัวนี้นะครับเนาะนะครับก็จะเป็นตัวกันได้ไหมนะครับตัวกันนะครับถ้าเป็นตัวกันนะครับก็จะเป็นหลักสิบก็คือเป็นเลขสามนะครับ หลักสิบก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับหลักสิบตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหลักสิบตัวเดียวเนาะ หลักสิบตัวเดียว นะครับเราจะเขียนไว้ตรงนี้นะ หลักสิบตัวเดียวได้เลขสามนะครับ นะครับได้เลขสาม ถ้าได้เลขสามนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นตัวกันได้นะครับเป็นตัวกันได้ในเลขสามตัวนี้นะครับ เพราะว่านะครับในเลขชุดนี้นะครับก็เดินดีคือกันหนึ่งสองสามแต่ว่ามันก็ยังเป็นเลขคี่เพราะว่าในหลักสิบของเรานั้นนะครับมันก็จะเป็นเลขคี่นะครับ ในหลักสิบบนนะครับสูตรคู่คี่ นะครับเข้าการนำเสนอเพื่อนไปแล้วเนาะมันได้เลขคี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ หลักสิบตัวนี้นะครับสิบคู่คี่นี้ สิบคู่คี่นี้นะครับ ก็เดินนะครับได้เลขคู่เลขคู่มาเลขคู่เลขคู่มาเลขคู่มาเลขคู่มาได้เลขคู่เลขคู่มาได้เลขคี่เลขคี่มาได้เลขคี่เลขคี่มาได้เลขคู่เลขคู่มาเมื่อล่าสุดนี้ก็ได้เลขคู่วันนี้ได้เลขคี่ถ้าได้เลขคี่นะครับ ก็จะมีสองตัวนี้ถ้าเป็นเลขคี่นะครับนะครับแล้วเขียนว่าหลักสิบเป็นเลขคี่นะครับหลักสิบนะครับ นะครับ สิบ เป็นเลขคี่นะครับ ในตรงนี้เนาะ หลักสิบ เป็นเลขคี่นะครับ นะครับเนาะอันนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมให้เพื่อนเนาะนะครับเพิ่มเติม หลักสิบตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ หลักสิบเป็นเลขคี่ ล็อกหน้าจอจังหน่อยมันบูวับบูวับเนาะ นะครับ หลักสิบเป็นเลขคี่นะครับ นะครับหลักสิบเป็นเลขคี่นะครับ เป็นหลักสิบตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็นะครับ แล้วเอาเสียเบื้องหลักหน่วยนะครับเอาเลขได้ได้เลขคี่เนาะ เลขคี่ก็จะมีอยู่สูตรตัวเดียวมีได้เลขสาม สูตรสองตัวมีเลขหนึ่งนะครับสำหรับเลขคี่ในหลักสิบแต่เขาจับมานี่เป็นหนึ่งหกโอ้ย เขาจับมานี่เป็นหนึ่งหกเนาะนะครับแล้ววันที่นี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งหลัก หน่วย สูตรสองสูตรสามตัวสองสูตร หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งหลักหน่วยสูตรที่ สองนะครับ สูตรที่สอง นะครับในหลักในหลักหน่วยนี้มันจะมีเลขอยู่ สูตรที่ มันจะมีอยู่สองสูตรก็คือสูตรสามตัวนะครับเอาไปที่สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง นะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลักหน่วยสูตรสามตัวนะครับ เรียงแต้มนะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้นะครับเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์มาแปดนะครับเจ็ดแปดเก้ามาเก้าสองสามสี่มาสองหนึ่งสองสามมาสองหกเจ็ดแปดมาหกสองสามสี่มาสี่งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเนาะ งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ สามตัวนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับในหลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับ หน่วยบนสามตัวนะครับหน่วยบน นะครับ หน่วยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าเนาะ แปดเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองตัวนี้ สูตรที่หนึ่งมันจะเป็นเลขห้าตัวห้าตัวหรือเจ็ดแปดตัวนะครับ สูตรที่สอง ต่อไปนะครับเนาะหน่วยบน สูตรที่สองนะ สูตรที่สามเนาะเข้าใจบางสูตรที่สามนะครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรสองตัวนะไอ้สูตรสามตัวสูตรที่สองนะครับ ไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนะครับตัวนี้ นะครับ ในชุดนี้นะครับการประมวลผลใส่เลขสองตัวก็คือสิบบนหน่วยบน เอาบวกกันแล้วบวกสามคนที่ก็เดินไปสามตัวคือกันนะครับตัวนี้นะครับก็เดินไปสามตัวคือกัน นะครับ แปดบวกแปดก็จะเป็นหกหกบวกสามคงที่ก็ได้เก้าเก้าศูนย์หนึ่งมาที่เลขเก้า นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าเก้าบวกสามคงที่ได้สองสองสามสี่ก็มาสองนะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามคงที่ได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองก็มาที่เลขสองนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกสองก็เป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามคงที่ก็ได้สี่สี่ห้าหกมาที่เลขหก งวดล่าสุดนี่นะครับสี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามสามสี่ห้ามาที่เลขสี่งวดนี้นะครับสองบวกสี่นะ สองบวกสี่เป็นหกหกบวกสามคงที่ได้เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรสามตัวตัวนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะ นะครับเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ มันก็จะนะครับ ชนกันไปที่เลขเก้า ถ้าชนกันไปที่เลขเก้าตัวนี้นะครับเนาะ ในเลขเก้าตัวนี้นะครับ ในเลขเก้าตัวนี้มันจะมีอยู่ก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นนะครับถ้าแต้มมันหลุด นะครับถ้าแต้มมันหลุดนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มไปอีกสามอีกตัวหนึ่งนะครับสามอีกตัวหนึ่งก็คือสามในหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับอันนี้ก็คือกันนะครับตัวกันเนาะ นะครับแต่เขาฟันธงไปแล้วคือหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกแต่ว่าถ้าเป็นตัวกันนะครับตัวกัน นะครับเราเสียเพื่อนๆกันประมาณคู่หนึ่งหรือสองคู่นะครับ สามนะครับถ้าสามในหลักสิบนะครับ เราจะเพิ่มสามไปหลักหลักสิบ ก็จะเป็นสามสามนะครับสามสามเพิ่มไปนะครับสามสาม นะครับเดี๋ยวดูหน้าตาก่อนนะครับตัวไหนก็มีมี ตัวที่มันที่คือนะสิเป็นไปได้นะครับสามสามสามหกสามแปดนะครับ แล้วก็สามเก้า นะครับก็จะมีอยู่นะครับก็จะมีอยู่ สามเก้านะครับเนาะสามเก้าตัวนี้ นะเพราะว่าสามตัวนี้นะครับ สามตัวนี้มีในหลักสิบก็สามกับหนึ่งนะครับจับไปที่สามกับหนึ่งและในหลักสิบนะครับหลักสิบเด่นไปที่สามกับหนึ่ง นะครับสามกับหนึ่งเนาะนะครับ สามกับหนึ่ง ถ้าเป็นสามกับหนึ่งก็จะเป็น สามเก้ากับหนึ่งเก้าสองตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวกันนะครับเนาะเป็นตัวกันอีกสองคู่นะครับ เพิ่มไปอีกสองคู่นะครับก็คือสามสามเก้ากับหนึ่งเก้านะครับ หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็สามเก้า นะครับสองคู่นะครับที่เรากันนะครับ กันไปที่สองคู่นะครับในชุดนี้นะครับเนาะแต่ตัวเด่นก็ยังเป็นหนึ่งหกอยู่นะครับเนาะหนึ่งหก นะครับหนึ่งหกตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับใน หลักร้อยนะครับเนาะสองสามสี่ห้าเจ็ดนี่คือหลักร้อยนะครับ สองสามสี่ห้าเจ็ดนะครับในงวดนี้นะครับก็ไปที่สามคู่เด่นนะครับแต่ว่าเป็นตัวรองนี่นะครับเราก็จะใส่สีชมพูไว้เนาะ ใส่สีชมพูเอาไว้นะครับ ครับในชุดนี้ เพราะว่านะครับเราจะไปดูหลักหน่วยนะครับเราจะไปดูหลักหน่วยสูตรแปดตัวแปดสูตร <laughs> หลักหน่วยแปดตัวแปดสูตรนะครับ นี่ก็คือหลักหน่วยแปดตัวแปดสูตรนี่เราจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยตัวที่เด่นที่สุดก็คือเก้ากับศูนย์มาถึงแปดตัวนะครับเก้ากับศูนย์ นะครับ ในจุดนี้นะครับก็คือเลขศูนย์นี่มาถึงครบแปดเลยครบแปดสูตรนะครับ แล้วก็เลขเก้าก็มาครบถึงแปดสูตรนะครับสองตัวนี้นะครับ แปดสูตรนะครับศูนย์ มีแปด เก้าก็มีแปด ก็ได้ไปที่เก้ากับศูนย์สองตัวนี้ ถ้าเก้ากับศูนย์ตัวนี้นะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับก็จะมาชนตัวรองนะครับก็คือเก้ากับศูนย์ก็จะเป็นเก้านะครับ นะครับหลักหน่วยชนแปดสูตรนะครับ หน่วย แปดสูตร นะครับ ก็ชนมาที่ เก้ากับศูนย์นะครับ ชนมาเก้ากับศูนย์ก็ชนเก้าตัวนี้ นะครับ นี่นะครับชนเก้าตัวนี้ นะครับก็จะได้เก้าเลยนะครับเนาะ สำหรับในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยจะเด่นเก้านะครับ เด่นเก้าแต่ว่าเด่นเก้าตัวนี้นะครับมันไปขัดกับ คู่คี่ในหน่วยล่าง หน่วยล่างได้เลขคู่ ถ้าหน่วยล่างได้เลขคู่นะครับจะมาเลขหกทันที นี่นะครับเราจะฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วย บนนะครับถ้า เลขคู่มาจะเป็นเลขหกนะครับสองตัวนะครับเอาตัวเดียวนะครับ ถ้าเลขคู่มาจะเป็นเลขหก เลขหกนะครับ จะเป็นเลขหกทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลขคี่มาจะเป็นเลขเก้าทันที เพราะฉะนั้นนะครับเราจะฟันธงไปที่หลักหน่วยบนในงวดนี้สองตัวนะครับก็คือหกกับเก้านะครับ สองตัวนี้นะครับหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับ ถ้าเป็นหน่วยบนจริงๆมันต้องมี สอง เอ็กซ์ มันมีหลักร้อยด้วยนะครับต้องเป็น สอง เอ็กซ์ นี่คือหลักหน่วยแท้นะครับ หน่วยบนนะครับสองตัวนี้ ถ้าเลขคู่มาจะเป็นเลขหกทันที ถ้าเลขคี่มาจะเป็นเลขเก้าทันที เพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็มีเลขอยู่สามคู่นี้ก็คือหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามเก้า ตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้นะครับอันนี้ก็สรุปแล้วนะครับเนาะสรุปออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราสองตัวก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมักตัวไหนในหลักร้อยก็จับใส่เลยนะครับเนาะนะครับ จับใส่เลย นะครับสองสามห้าเจ็ดนี่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับนี่หลักร้อยตัวนี้นะครับ นะครับสองสามสี่ห้าเจ็ดเอามาใส่ในนี้เลยนะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับหลักร้อยนะครับตรงนี้คือหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ หลักร้อยนะครับเราก็จะมักสีหลักร้อยสักหน่อยหนึ่ง นะสีของเขาเนี่ยกับโอ้ยนะครับเนาะมีสีใดบ้างนะครับมีสีใดบ้างนะครับ สีส้มยังไม่ได้ออกงานเลยหรือสีเขียวเอาสีเขียวสักหน่อยหนึ่ง เขียวตัวนี้นะครับเนาะเขียวตัวนี้เป็นยังไงบ้างมาดูในเขียวตัวนี้ นะครับมาดูเขียวตัวนี้สักหน่อยมันคืออะไรนะครับเราไม่เคยเอามาแต้มเลยนะ เขียวสักหน่อยนะนะครับเขียวร้อยนะ โอ้ออกแจ่มเลยนะครับแจ่มเลย โอ้สีเขียวตัวนี้นึกว่ามันไม่ออก มาแจ่มเลยเฮ้ย นะครับโอ้แจ่มแจ่มนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับเนาะอืม เป็นสีเลยหลักร้อยนะครับแจ่มเลยนะครับสีนี้นะครับ เอานะครับสามคู่เด่นเพื่อนๆมาจากไหนสามคู่เด่นหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามเก้า สามหกเป็นไหมสามหกก็เป็นได้นะครับสามหกก็เป็นได้นะครับ สามหกก็เป็นได้โอเคหลายคู่แท้สี่คู่เป็นไง โอ้ยสี่คู่จะไปเรื่อยๆบอนะครับเนาะมีแค่นี้นะครับ นะครับทำนี้นะครับมีซ้ำนี้อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับแต้มนะครับไม่เกี่ยวกับแต้ม ไม่เกี่ยวกับแต้มเนาะตัวนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีสามเก้ายังเข้าสองแต้มอยู่นะครับ สามเก้านะครับสามเก้ากับหนึ่งหกสองตัวนี้เข้าแต้ม ถ้าเป็นสามหกก็ไม่เข้าแต้มนะครับมันเป็นเก้าแต้มไม่มีเก้าแต้มเนาะนะครับสำหรับแต้มรวมสองตัวบนนะครับ อ่านะครับเนาะ นะครับ ในชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จัดใส่เลยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับ นะครับสองตัวก็พอแล้วออกเค็งๆเลยนะครับเค็งๆเลยเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้อาจจะเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับเนาะถ้าเป็น เลขคู่จะเป็นเลขหกถ้าเป็นเลขคี่จะเป็นเลขเก้าทันทีนะครับสำหรับหลักหน่วยบนในวันนี้นะครับถ้าหนึ่งไม่มาก็สามมาทันทีนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ